รำสวยงามที่มี มามารำวงกัน สร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกันเชื่อมใจไมตรีน้องพี่โคงลาม เดิมบางนางบวชก็มาดานช้างก็พานางรำสวยสด สองพี่น้องงามงดสวยงามหมดจดปล่อยยิ้มพิมพ์ใจ ที่เห็นสวยงามดูเด่น คงเป็นน้องยาไทยอู่ทองก็มามากมายทรงดำสวยใสตั้งใจมารำทรงดำสวยใสตั้งใจมารำ มามารำวงกัน สร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกันเชื่อมใจไมตรีน้องพี่โคง
คุณผู้ฟังยังอยู่ในรายการข่าวทุกทิศทั่วไทยเราอยู่เป็นครอบครัวข่าวสารทุกทิศทั่วไทยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณรับฟังรายการข่าวทุกทิศทั่วไทยได้ทั่วประเทศไปอยู่ที่ว่าวันนี้คุณขับรถไปถึง จังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณผ่านบ้านตาขุนคุณก็จะได้ฟังจากแพตตี้เรดิโอ ในขณะที่คุณผ่านจังหวัดสุพรรณบุรี ในตัวเมืองสุพรรณบุรีคุณก็จะได้ยินจากสถานีวิทยุกิ๊กเก้าหนึ่งห้าเรดิโอ เหมือนกันไปอยู่ที่ไหนลองเปิดหมุนคลื่นนะคะ หรือถ้าจะไม่ให้วุ่นวายวุ่นวายหัวใจ ดิฉันใช้คำพูดนี้นะว้าวุ่นหัวใจเดี๋ยวนี้คำว่าว้าวุ่นเนี่ยเป็นศัพท์ใหม่ในวงการของวัยรุ่นนะ <laughs> ดูว้าวุ่นดูวุ่นวาย คุณโหลดแอปพลิเคชันสยามทูเดย์ได้เลยเพราะว่า แอปพลิเคชันสยามทูเดย์เป็นแอปพลิเคชันในลิขสิทธิ์ของสมาคมสภาวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ของเรา คุณโหลดแอปพลิเคชันนี้เรียบร้อยคุณคลิกไปคลื่นไหนคลื่นไหนคลื่นไหนในแอปพลิเคชันคุณก็จะได้ยินรายการข่าวทุกทิศทั่วไทยทั้งเช้าและเย็นตามเวลาที่ได้แจ้ง เจ็ดโมงครึ่ง ถึง แปดโมง หกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มนะคะ กลับมาติดตามกันต่อในเรื่องราวข่าวสาร พี่น้องชาวเชียงใหม่เขาบอกว่าน่ากลัวมากเลยนะเดี๋ยวนี้นะขายของเนี่ยไม่เป็นอันหลับ หลับหมายถึงเวลาไม่มีลูกค้าเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าอาจจะ แอบงีบหลับไปบ้าง ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะ หลับอ้าวเจ้ ซื้อของหน่อยอาเฮียซื้อของหน่อยป้าหนูซื้อของหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยนะหลับไม่ได้นะคุณผู้ฟังนะคะ จากเชียงใหม่ค่ะ ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเขาบอกว่าเขา โพสต์รูปผู้ชายที่เป็นมิจฉาชีพ และเขาก็เล่าเรื่องราวเตือนภัยนะคะว่าช่วงบ่ายเมื่อวานนี้สิบ กันยายน ผู้ชายคนหนึ่งทำทีเป็นลูกค้าเข้าไปขอซื้อเบียร์จำนวนสิบขวดที่ร้านของแม่ค้า แล้วก็ไปสั่งซื้อลาบเพิ่มจากร้านข้างๆแล้วก็อาศัยจังหวะช่วงที่แม่ค้า ของผู้โพสต์แม่ค้าก็คือแม่ของผู้โพสต์แหละกำลังปรุงลาบอ๋อร้านเดียวกันขายเบียร์ด้วยนะคะขายของชำด้วย ก็ฉวยโอกาสขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปพร้อมกับเบียร์ทั้งสิบขวดโดยไม่จ่ายเงิน ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับแม่ของผู้โพสต์เป็นอย่างมาก เรื่องราวนี้ก็ขอเตือนภัยแล้วก็ขอให้ช่วยแจ้งเบาะแส ฝากเตือนฝากแชร์ครับเมื่อวานนี้ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทำทีมาสั่งซื้อเบียร์ที่แม่ผมจำนวนสิบขวดแล้วก็สั่งลาบที่แม่ผมให้แม่ผมทำตอนที่แม่ผมกำลังทำลาบก็หิ้วเบียร์จำนวนสิบขวด หนีขับรถหนีออกไปโดยไม่จ่ายเงินค่าเบียร์นะครับว่างๆพี่มากินเบียร์กับผมหน่อยนะครับมีกับแกล้มให้เพียบเลย น่ากลัวนะ <laughs> ฝากตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่หน่อยนะครับตามพี่คนนี้เขาหน่อยระบาดไปทั่วทุกที่เลยครับคนทำมาค้าขายเขาเดือดร้อนทำกับแม่ ได้อย่างไรไอ้จุดจุดจุด เขาว่าอย่างนี้ มีคำว่ายำด้วยแล้วนะอ่ะนึกเอาเองแล้วว่าเขาพูดว่ายังไง หลังจากที่มีการแชร์ออกไป มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากแล้วก็เห็นบอกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้ตะเวนแบบนี้มาหลายที่หลายร้านค้าแล้วนะ เอาฝากด้วยนะ พี่ๆตำรวจสภ.แม่โจ้ที่เชียงใหม่ นะคะ ฝากดูด้วย ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยจะยังไง ควรจะต้องรีบนำตัวมารับโทษโดยด่วน นะคะชาวบ้านเขาเดือดร้อนอืม แหม่อย่างนี้ไม่น่ารักเลยนะสภาพก็คือสวมหมวกกันน็อกเต็มใบแล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ไม่ถอดหมวกกันน็อกนะเหมือนกับเปิดมาตรงตรง หน้าผากคุณผู้ฟังสวมกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะเสื้อ แจ็คเก็ต แขนยาวสีฟ้านะคะขี่มอเตอร์ไซค์น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์แบบผู้หญิงผู้หญิงนั่นแหละคุณผู้ฟังนะคะระมัดระวังหน่อยค่ะคุณผู้ฟังคะเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ในทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะคุณผู้ฟัง อีกเรื่องหนึ่งที่จะนำมาเตือน ก็คือเรื่องราวของไข้หวัดใหญ่ระบาดหนัก ทั้งนักเรียน ทั้งคุณครู เขาไปเข้าค่ายลูกเสือ ป่วยกันระงมเลยค่ะคุณผู้ฟังเกิดเหตุนี้ที่แปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา เขาเรียกว่าไข้หวัดเม็กซิโกหรือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ เอช วัน เอ็น วัน ระบาดหนักในแปดริ้ว พบว่านักเรียนในโรงเรียนอนุบาล ชื่อดังระดับจังหวัด ป่วยกันระงมเลยค่ะหลังกลับมาจากร่วมกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือยุวกาชาดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทำให้วันนี้ต่างพากันหยุดเรียนกันระนาวไม่เว้นแม้ครูอาจารย์ผู้ควบคุมทำกิจกรรมที่พาเด็กไปเข้าค่าย เมื่อเที่ยงวันนี้ สิบเอ็ด กันยายน ทีมข่าวทุกทิศทั่วไทยหนึ่งในนั้นก็จะมีคุณอ้อยสุภาพรกัวพิทักษ์เพราะว่าเป็นพื้นที่ของพี่อ้อย ระบุเข้ามาว่า ได้มีการเปิดเผยจากผู้ปกครองของนักเรียน มีบุตรหลานเรียนอยู่ในระดับประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนอนุบาลชื่อดังแห่งหนึ่งในตัวอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ขณะนี้ได้เกิดการระบาดโรคไข้หวัดเม็กซิโก จนทำให้มีนักเรียนเจ็บป่วยด้วยโรคนี้กันเป็นจำนวนมากเกือบยกชั้นเรียน เกือบยกชั้นป หกอ่ะ หลังจากที่โรงเรียนจัดกิจกรรมเข้าค่าย สามร้อยสามสิบสาม คนเดินทางไกลไปเข้าค่ายพักแรมลูกเสือยุวกชาติที่ค่ายลูกเสือแห่งหนึ่งในอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือ หกถึงแปด กันยายนที่ผ่านมา แต่ระหว่างอยู่ในค่ายพักแรมมีลูกเสือหลายรายเจ็บป่วยบางรายน้ำมูกไหล บางรายไข้ขึ้นสูงแล้วก็ตัวร้อนจัด ทางครูผู้ควบคุมนักเรียนก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ด้วยการให้ยาลดไข้ไปตามอาการจนบางรายอาการทุเลาลงแต่นักเรียนเดินทางกลับมาถึงบ้านวันศุกร์ที่แล้ว ผู้ปกครองก็พาบุตรหลาน ไปตรวจรักษาในสถานพยาบาลและคลินิกการแพทย์ปรากฏว่า นักเรียนที่มีอาการเจ็บป่วยเกือบทุกรายนั้นเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยนะ มีน้ำมูกไหลเหมือนกันเลย มีตัวร้อนเหมือนกันเลย หนึ่งชั้นเรียนเนี่ย ยกชั้นเนี่ย จะมีคนป่วยเนี่ย ไม่น่าจะถึง สามร้อยสามสิบสาม คน แต่เกินครึ่งคุณผู้ฟัง นะคะ ไม่เว้นแต่ครูอาจารย์ด้วยนะ โอ้โห เมื่อเช้าที่ผ่านมา ทีมผู้สื่อข่าวของเราก็ลงไปติดตามในพื้นที่โรงเรียนอนุบาลชื่อดังในฉะเชิงเทรา อ้าว นักเรียนน้อยลงก็ป่วยกัน คุณครูก็ป่วยนะคะ ฝากว่าเวลาที่จะไปไหนมาไหนต้องระมัดระวัง โอ้โห ป่วยกันยกชั้นแบบนี้น่ากลัวคุณผู้ฟังนะคะ ส่วน เรื่อง ของคุณหมออีกเรื่องหนึ่งที่คุณหมอพยายามแจ้งเตือนมาอย่างบ่อยครั้งมากๆ นั่นก็คือ การใช้แปรงสีฟันที่ไม่ได้คุณภาพ เสี่ยงฟันของคุณเนี่ยจะสึกเหงือกร่นได้ อ่านฉลากก่อนซื้อนะจ๊ะ คุณหมอสุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัย คุณหมอบอกว่าแปรงสีฟันเนี่ยเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่สำคัญที่สุดของเรา เพื่อจะทำความสะอาดช่องปาก ทุกคนต้องใช้เป็นประจำทุกวันเช้ากลางวันเย็น บางคนใช้เช้าเย็น กลางวันที่ทำงานไม่ได้แปรงเอาก็ไม่ว่ากัน การใช้แปรงสีฟันที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยนะคะ นอกจากจะทำให้การทำความสะอาดช่องปากไม่มีประสิทธิภาพแล้ว อาจจะทำให้ฟันสึกเหงือกร่นได้ เพราะว่าขนแปรงเนี่ยอาจจะแข็งเกินไป อาจจะเกิดการระคายเคืองกับขอบเหงือก เกิดแผลในช่องปาก กรมอนามัยจึงแนะนำประชาชนให้ใช้แปรงสีฟันที่มีขนแปรงนุ่ม ปลายขนแปรงไม่มีความคม และมีขนาดพอเหมาะกับช่องปาก โดยอ่านฉลากแปรงสีฟันก่อนซื้อ ระบุเรื่องความอ่อนนุ่มของขนแปรง ลักษณะปลายขนแปรง วัสดุที่ใช้ผลิต อายุที่เหมาะสมกับแปรงสีฟัน โดยเฉพาะเด็กนะ เพื่อความปลอดภัยของสุขภาพฟันและเหงือกของเราคุณผู้ฟังนะคะ เรื่องนี้ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน แต่ถ้าถามว่า เด็กเนี่ยเขาจะมีเด็กคือเด็กนะเขาคลอดออกมาเขาก็จะมีแต่เหงือกใช่ไหมคะ คุณหมอเนี่ยดิฉันจำได้ ผดุงครรภ์หรือพยาบาลเนี่ยแหละเขาก็จะบอกว่า คุณแม่คุณแม่นำผ้าก๊อซนะสะอาดนะพันนิ้วมือชุบน้ำอุ่นแล้วก็ควานไปในเหงือกของลูกทำความสะอาดเหงือกช่องปากแล้วก็ลิ้นโคนลิ้นป้ายลิ้น นี่สมัยก่อนเป็นแบบนี้แต่สมัยนี้เป็นอย่างไร เขาก็จะมีวิวัฒนาการของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ สาธารณสุขเมืองไทยก็ไม่ น้อยหน้าสาธารณสุขประเทศอื่นๆเหมือนกัน ดิฉันได้ยินคุณหมอที่โรงพยาบาลรามาธิบดีขอเอ่ยชื่อนะโรงพยาบาลรามาธิบดีเขาเคยบอกดิฉันแบบนี้ว่าคุณชาติ การสาธารณสุขของประเทศไทยก็ไม่แพ้ประเทศอื่นนะ เราก็ยังอยู่ในชั้นว่ายอดเยี่ยมเลยละเขาพูดมาแบบนี้เอาพูดต่อไปแบบนี้ก็ว่ากันไปนะคะ ช่วงหน้า เรามาติดตาม นะคะว่า ทางหกจังหวัดอันดามันเนี่ยเขาเสริมเขี้ยวเล็บในเรื่องอะไรเดี๋ยวกลับมาค่ะ
โอชุมพรประตูเมืองใต้ มาเที่ยวกราบไหว้สมเด็จในกรม ระนองน้องจ๋าภูเขายาตายูนไม่คม สุราษฎร์นาชมเมืองคนดีและแม่สีบ้านดอน โอพังงาคานุราและที่งงงาม ภูเก็ตก็สวรรค์งาสายเป็นสีทองสองวีรสตรีบารมีหลวงพ่อเจมคุ้มครองกระบี่นามองงามงาสายใต้ทะเล นครศรีจาเป็นมาตั้งแต่นมนาน โบราณสถานพระธาตุคู่เมืองนคร เดือนสิบของมา ผู้คนกราบไหว้ขอพร ลำจากนครอย่าลืมและไปเที่ยวเมืองตรัง มากินหมูย่างเมืองพระยารัชดา กำเนิดเกิดมาอย่างพาราดอกสีตรัง เมืองพัทลุงกำเนิดโนรานายนัง สตูลไม่ทำไงใครบอกฉันชีวา โอสงครานกน้ำเดินทาง อาสามินลา ยิ่งพาเพลินใจ เมืองใหญ่สองเล สะพานป่าเปรมกว้างไกล การค้ายิ่งใหญ่ เด่นปากใต้บ้านเรา
โอปัตตานีรักกันไว้เถิดพี่น้อง จับมือปลองดองดามควานไว้ให้ยืนยง นกเขาเสียงดี ลุงยี่งาสายหน้าชม ไม่มีตรมตรมมาชมละเมืองปัตตานี โอบางนาราเพลินตาตรึงใจ แล่งทะเลยิ่งใหญ่ ชนรักศาสนา ลงก้องรถวานกับเนินเกินมา โอเมืองยะลาสุดแคว้นแดนสยาม
คุณผู้ฟังคะ รายการข่าวทุกทิศทั่วไทยยังอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังในขณะที่คุณผู้ฟังขับรถกลับบ้านหรือจะอยู่ที่บ้านแล้วก็ตาม เราเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเพราะว่าผู้ดำเนินรายการกับผู้ฟังเราคือครอบครัวเดียวกันมานานมากแล้วทั้งเช้าและเย็นในรายการข่าวทุกทิศทั่วไทย คุณผู้ฟังอยู่ถึงไหนแล้วอีกกี่กิโลเมตรจะถึงบ้าน หรืออยู่ที่บ้านแล้วคะวันนี้ทำกับข้าวอะไรทานกันบ้าง บางคนบอกว่าใช้คำพูดว่าทำอาหารได้ไหม มันก็ไม่คืออะคุณผู้ฟังเราเป็นรายการเล่าข่าวเราไม่ได้เป็นรายการอ่านข่าวคุณผู้ฟัง เราก็จะถามกันแบบอย่างเงี้ย มีไหมที่เราจะไปถามคนข้างๆบ้านหรือเพื่อนๆบ้านว่าวันนี้ทำอาหารหรือยังเราไม่ค่อยพูดเนาะจริงไหมคุณผู้ฟังเราก็จะบอกว่าอ้าววันนี้ทำอะไรทานกันเอาวันนี้ทำกับข้าวอะไรเหรอเธอเราจะพูดกันแบบนี้ใช่ไหมคะ ทำอะไรให้ง่ายๆใช้ชีวิตแบบง่ายๆอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดแทนคนอื่นแล้วก็ทำตัวให้มีความสุขพอแหละนะคุณผู้ฟัง เราไปดูเขี้ยวเล็บของหกจังหวัดอันดามันกันดีกว่าเขาเสริมเขี้ยวเล็บเรื่องอะไรกันบ้าง เรื่องสาธารณสุขยังเหมือนเดิมนั่นก็คือ เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงสาธารณสุข ช่วงนี้ขอเริ่มต้นจากสาธารณสุขด้วย สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเขามีโครงการดีๆนะคุณผู้ฟัง เป็นการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉิน สนับสนุนพื้นที่ชายฝั่งอันดามัน เพื่อยกระดับบริการความปลอดภัย บริหารจัดการเรื่องการท่องเที่ยวให้ได้มาตรฐาน หลักสูตรนี้เนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่วันนี้นะ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กันยายน ห้า วัน สี่ คืน จัดเป็นรุ่นที่สองมาแล้วกับหลักสูตร ปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ทางน้ำและทะเล จัดที่ไหน จัดที่อ่าวนาง อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่นะคะ มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทางการแพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลอำเภอและจังหวัด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล โรงพยาบาลเอกชน ศูนย์การแพทย์ ในแหล่งท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่มูลนิธิ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ เจ้าหน้าที่ทรัพยากร ชายฝั่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำ โอ้เยอะแยะมากมายจากหกจังหวัดอันดามัน มีจังหวัดไหนล่ะ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และก็สตูลนะคะ เขาจัดโครงการพัฒนา แบบนี้ขึ้นมาก็เพื่อจะให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยมีความรู้ความสามารถและใช้ประสบการณ์นำไปพัฒนาทักษะในการปฏิบัติงานช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประสบเหตุทางน้ำทางทะเลนักท่องเที่ยวใครก็ได้ที่ประสบเหตุ เขาต้องการความช่วยเหลือ บุคคลเหล่านี้ที่รับการอบรมเนี้ยเขาจะช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ถือว่าเป็นการพัฒนาทักษะสามารถต่อยอดไปกับผู้ปฏิบัติการในระบบการแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่นั้นๆได้ด้วย แล้วก็ให้บริหารจัดการทรัพยากรที่จำเป็นให้เพียงพอกับการปฏิบัติการฉุกเฉิน ที่สำคัญเลยนะคุณผู้ฟังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวผู้ประสบภัยว่าฉัน จะปลอดภัยเวลาฉันจะไปเที่ยวฝั่งอันดามันสมมติว่า จะไปเที่ยวภูเก็ต ฉันจะปลอดภัย แต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่ฉันได้รับ ความไม่ปลอดภัยก็คือประสบอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่จะมีคนมาช่วยฉันคนเหล่านี้ด้วยแหละ ที่ จะเป็นผู้ช่วยเหลือคุณนะคะหกจังหวัดอันดามัน โครงการนี้ถือว่าเป็นการเน้นให้ความรู้และฝึกปฏิบัติด้วยไม่ใช่ให้ความรู้อย่างเดียวเพราะว่าการอบรมสัมมนาอะไรที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะต้องมีการพูดคุยถึงภาคทฤษฎีวิชาการและเขาก็จะมีการฝึกปฏิบัติรวมกลุ่มสัมมนากลุ่มย่อยอะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่เรื่องที่เขาได้รับการอบรมเรื่องอะไร เรื่องภัยพิบัติทางน้ำการจมน้ำปัญหาอุณหภูมิอันตรายการเจ็บป่วยทางน้ำทางทะเลความปลอดภัยทางน้ำการป้องกันตัวทักษะการเอาชีวิตรอดทางน้ำขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการดูแลผู้ป่วย ผู้เจ็บทางน้ำและทางทะเล การประเมินสถานการณ์การลำเลียงผู้ป่วยเจ็บทางน้ำทางทะเลการบริหารภาวะฉุกเฉินการแพทย์ การประเมินสถานการณ์ทั้งหมดการเจ็บป่วยจากการดำเนินการนะคะการฝึกทักษะเอาชีวิตรอดทางน้ำขั้นพื้นฐานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้เรื่องอื่นด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีการฝึกปฏิบัติกันด้วยนะคะถือว่าอย่างนี้โอเคจัดเป็นรุ่นที่สองแล้วดิฉันก็เชื่อว่าจะต้องมีรุ่นต่อๆไปใครที่เป็นบุคลากร ที่อยู่ในหน่วยงานที่ดิฉันกล่าวมาข้างต้นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยถ้ามีโอกาสไปอบรมไม่ใช่ไปอบรมไปเข้ารับการฝึกอบรมแบบนี้นะคะ เยี่ยมยอดมากๆเลยที่ฝั่งอันดามันนะคะคุณผู้ฟัง เรามาติดตามนิดนึง มีข่าวประกาศ แจ้งให้ทราบนะคะ การรถไฟแห่งประเทศไทยเขาจะปรับการให้บริการเดินรถดีเซลรางชานเมืองเส้นทางจากสถานีบางกอกน้อย หรือธนบุรีไปนครปฐมเริ่ม สิบห้า กันยายนนี้นะคะนายเอกรัฐศรีอรยันพงศ์หัวหน้าสำนักงานผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าตามที่รฟทรถไฟไทยการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเปิดให้บริการรถดีเซลรางชานเมือง เส้นทางสายใต้ระหว่างสถานีธนบุรีแต่ดิฉันนะติดคำว่าสถานีบางกอกน้อยนะคะ ไปนครปฐมแล้วก็กลับมาที่บางกอกน้อยธนบุรีนี่แหละ จำนวน ยี่สิบ ขบวนไปกลับต่อวันเลยนะ เพื่ออำนวยความสะดวกเชื่อมต่อการเดินทางกับรถไฟชานเมืองสายสีแดงบางซื่อตลิ่งชันระบบคมนาคมส่งขนส่งอื่นๆในพื้นที่กรุงเทพเริ่มมาตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา ปัจจุบันนี้ค่ะคุณผู้ฟังสถิติผู้ใช้บริการเดินทางโดยรถไฟ รถดีเซลรางชานเมืองเส้นทางสายใต้ธนบุรีนครปฐมมีจำนวนลดลงคนใช้น้อยลงค่ะเหลือประมาณวันละแปดร้อยกว่าคน เฉลี่ยขบวนละสี่สิบกว่าคนเท่านั้นเองการรถไฟก็พิจารณาปรับเปลี่ยนจำนวนเที่ยวที่ให้บริการพร้อมกับปรับเวลาของขบวนรถใหม่เพื่อให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์การเดินทางของผู้ใช้บริการในปัจจุบัน ให้ลดเหลือแค่แปดขบวนต่อวันซึ่งจะเริ่มตั้งแต่สิบห้ากันยายนนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็จะมี แปดขบวนเที่ยวไปกลับนะ ก็จะมีจากออกจากธนบุรีไปนครปฐมเนี่ยก็จะมีเที่ยว หกโมงสิบห้า สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาที บ่ายสองสิบห้านาที แล้วก็สี่โมงเย็นประมาณสี่โมงห้าสิบห้า สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ และเที่ยวจากนครปฐมมาธนบุรีล่ะ ก็จะมีตั้งแต่เช้าเที่ยวแปดโมงเช้า เที่ยงสี่สิบห้า บ่ายสามสามสิบห้า แล้วก็สองทุ่มครึ่งเป็นเที่ยวสุดท้ายคุณผู้ฟัง ในเรื่องราวต่างๆเนี่ยสามารถสอบถามได้ที่สายด่วนรถไฟไทย การรถไฟแห่งประเทศไทย หนึ่งหกเก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะคุณผู้ฟังนะคะ และมีอีกเรื่องหนึ่งแนะเลี่ยงเส้นทางโดยรอบมูลนิธิป่อเต็กตึงที่กรุงเทพมหานครเพราะว่ามีการจัดประเพณีทิ้งกระจาดวันนี้ผ่านไปละหนึ่งวัน พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึงเที่ยงตรงนะคะ สิบแปด อ๋อ สิบแปดนาฬิกาก็คือตั้งแต่หกโมงเย็นวันนี้ไปจนถึงเที่ยงพรุ่งนี้ แนะให้เลี่ยงเส้นทางบริเวณหน้ามูลนิธิป่อเต็กตึงถนนเจ้าคำรบตัดกับถนนพลับพลาชัยที่กรุงเทพมหานคร แนะให้ผู้ใช้รถหลีกเลี่ยงเส้นทางโดยรอบนะคะ เนื่องจากว่าจะมีประชาชนจำนวนมากมารอรับสิ่งของในคืนนี้หกโมงเย็นไปจนถึงเที่ยงพรุ่งนี้เลยล่ะค่ะ ก็บริเวณถนนเจ้าคำรบ ถนนพลับพลาชัย ถนนมังกรนะคะ ก็ที่จะทะลุไป เยาวราชบ้างอะไรบ้างแถวนั้นแหละคุณผู้ฟังนะคะ ช่วงหน้า ช่วงสุดท้ายมาติดตาม เขาแตกตื่นกันมากเลย พบชิ้นส่วนมนุษย์ลอยแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวกลับมาค่ะ
มีคนแชร์ข่าวมาใน เฟซบุ๊ก ว่าจะแชร์ต่อไปให้เพื่อนดูซะหน่อยแต่